สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราก็พามาดูจุดกางเต็นท์ของอุทยานนะคะ หลังจากที่เราจ่ายค่ารถเรียบร้อย เจ็ดสิบบาท ค่าเข้าสองคนคนละยี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดลานกางเต็นท์นะคะ ของอุทยานเองเลย เดี๋ยวเราพามาดูวิวแหละ มาดูวิวว่าวิวเป็นยังไงเนาะ ถ้าพักที่นี่ที่อุทยานตะเพินคี่ของของอุทยานเองอ่ะต้องขับรถเข้าไปอีก
พอตีนเขาจะอยู่
แต่ของเราเราเราพักอีกที่หนึ่ง
จะ จะอยู่ตีน
นะคะ
ตีนดอย
ของเราอยู่ตรงตีนดอยพอดีก็เลยไม่ต้องขับรถไปอีก เพราะเราเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าวันนี้เลย แต่อันเนี้ยนี่อันนี้เป็นของอุทยานวิวว้าวนะทุกคนโอ้ลมเย็น ลมเย็นอากาศดีมากค่ะทุกคนอู้เต็นท์อุทยานอันใหญ่เนาะนอนได้หลายคนอยู่ อันนี้เราก็พามาดูกันเนาะเลือกได้เองนะคะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนว่างอยู่ค่ะว่างอยู่ได้หลายเต็นท์เลยชื่นใจ ตรงนี้จุดลานกางเต็นท์ตะเพินคี่นะคะ ของอุทยานวิวดีนะทุกคน
นี่ก็คือมองเห็นยอดเขาเทวดา
นี่นี่นี่ก็มีศาลาให้
นี่ยอดเขาเทวดา